บันทึกแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสำหรับผู้ที่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน ตอนนี้เราอยู่หน้าเมนูหลักนะคะ เราจะไปที่เงินเดือน กดบวกหน้าเงินเดือนค่ะ เราจะเลือกรายงานติดต่อข้างนอกนะคะ เราจะเลือกแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสำหรับผู้ที่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน กดเลือกเลยค่ะ วันที่นะคะ เราจะใส่ 01 02 2558 ถึง 28 02 2558 กดโอเคเลยค่ะ โอเคค่ะ กดปริ้นค่ะ รอสักครู่นะคะ เราก็จะได้แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสำหรับผู้ที่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสปส 1-03 แล้ว เราจะได้ก็คือในดีจริงแน่นอนนะคะ วันเดือนปีเข้าทำงานใหม่ก็คือ 01 0258 ชื่อสถานผู้ประกอบการสุดท้ายก่อนเข้าทำงานที่นี่นะคะ ก็คือบจก.มั่นคง เสร็จแล้วนะคะ กดปิดหน้านี้เลยค่ะ